สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เหยื่อไอ้แหบต้องกู้เงินจัดงานศพให้ลูกสาวชาวบ้านรันทดใจแม่สูญเสียลูกสาววัย9 ขวบหลังถูกไอ้แหบทำร้ายภายหลังนำศพตั้งในหมู่บ้านที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาแต่กลับไม่มีเงินจัดงานให้ลูกเพราะที่บ้านยากจนต้องไปกู้เงินกว่า 30,000 บาทมาจัดงานให้ลูกวอนฝ่ายเกี่ยวข้องช่วยเหลือด่วนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 6:31 น.ที่บ้านพักในหมู่บ้านมาบเชือกคุ้มโนนตูมตำบลธงชัยเหลืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพ่อแม่พร้อมญาติพี่น้องของเด็กหญิงเอวัย9 ขวบที่เสียชีวิตเพราะฝีมือของนายอนุวัฒน์ผลจะโปะหรือไอ้แหบก่อเหตุฆ่าข่มขืนได้จัดงานศพให้น้องเป็นวันที่2ก่อนจะมีกำหนดการฌาปนกิจในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้โดยมีชาวบ้านมาร่วมงานท่ามกลางความเศร้าสลดด้านนางสาวบีนามสมมุติอายุ 52 ปีแม่ของเด็กหญิงเอกล่าวว่าครอบครัวของตนมีฐานะยากจนไม่มีเงินจัดงานศพเพราะลูกสาวมาเสียชีวิตกระทันหันจึงจำเป็นต้องกู้เงินออมทรัพย์ของหมู่บ้านจำนวน 20,000 บาทพร้อมกับหยิบยืมวัตถุดิบมาทำอาหารพร้อมเครื่องดื่มจากร้านค้าในหมู่บ้านอีกราว 10,000 บาทรวมต้องกู้เงินกว่า 30,000 บาทเพื่อใช้สำหรับจัดงานศพให้ลูกสาวในส่วนของความช่วยเหลือต่างๆตอนนี้ทางโรงเรียนให้การช่วยเหลือทำเรื่องขอรับเงินสินไหมประกันชีวิตมูลค่ากว่า 120,000 บาทแล้วขณะเดียวกันหากคดีนี้เข้าหลักเกณฑ์ของทางราชการอยากวิงวอนขอความช่วยเหลือทางยุติธรรมจังหวัดเพื่อขอรับเงินเยียวยาตามเงื่อนไขกรณีตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมเพราะต้องสูญเสียบุตรสาวที่เป็นอนาคตของครอบครัวอย่างไม่มีวันหวนกลับและอยากให้ผู้ก่อเหตุได้รับผลกรรมที่ก่อไว้อย่างสาสมอยากให้ได้รับโทษประหารชีวิตสถานเดียวไม่อยากให้มีโอกาสกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกด้านนางสมจิตผลจะโปะอายุ 77 ปีย่าของไอ้แหบกล่าวว่าพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิดของหลานชายได้เลิกรากันไปหลายปีจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาเหลียวแลลูกซึ่งก็คงไม่มีการต่อสู้คดีแต่อย่างใดต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ